ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bearhug วันนี้มาอัปเดตสภาพร้านนะคะ หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็ได้จุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อย แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เข้ามาเก็บของอุปกรณ์ไฟฟ้า อันไหนที่สามารถเอาไปซ่อมแซมใช้ต่อได้ อันไหนที่ต้องทิ้งซากไปก็ขนไปหมดเลยนะคะทุกคน นี้ที่เปียกๆก็คือทำความสะอาดเรียบร้อย
เป็นไงบ้างพี่ feedback ของคลิปไฟไหม้
อุ้ยหลายคนแบบให้กำลังใจเยอะมาก คือจะบอกว่าเรากับการอ่านทุกคอมเมนต์แล้วแบบมีกำลังใจขึ้นนะเว้ยจากคอมเมนต์ของทุกคน ขอบคุณจริงๆ ที่ทุกคนให้กำลังใจ นี่ที่เขาบอกว่าโจรปล้น10 ครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว ดูสิ
โหหายหมดเลย ครั้งที่แล้วที่มาจะมีรอยไฟไหม้แล้วก็มีเครื่องแบบสแตนเลสเครื่องใช้อะไรหายหมดเลย
จุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะทุกคน อุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้ที่มันออกไปแล้วก็ล้านหนึ่ง <laughs> ล้านหนึ่งได้หายไปแล้ว
ทำไมน้ำตาไหล
<laughs>
ตาดูช้ำๆตาดูช้ำๆพี่มีคำถามเยอะจากคอมเมนต์ว่าแบบประกันเป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะคะวันที่ 9 พฤศจิกาเราส่งเอกสารทั้งหมดไปเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่มีการอัปเดตนะคะ
อ๋อรออัปเดตอยู่
เราอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคน เราได้เงินเมื่อไหร่เราจะบอกทันทีค่ะทุกคน
แต่ถ้าไม่ได้
ก็บอกทันทีค่ะโชคดีที่เรามีตัวแทนที่น่ารักเขาก็จะไปช่วยตามประกันให้สาธุขอให้ได้ เฮ้ยพี่ซีฉัตรปวีน่ารักมากเลยอะเมื่อเช้าเขาโทรมาเขาบอกว่าเขามีแบบมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับการป้องกันไฟไหม้พวก smoke detector พวกสัญญาณ alarm ว่าถ้ามีไฟมีควันอะไรเงี้ยเขาจะมาติดให้เราด้วย
โอ้
เดี๋ยวรอดูคลิปช่องพี่ซีฉัตรปวีนะคะ
เอาละพี่ชาแล้วไอ้น้องๆที่ร้านทำยังไงอะ
โอ้ยน้องๆที่ร้านนะคะ ตอนนี้ยังเลี้ยงดูปูเสืออยู่อย่างดีนะคะ ก็ให้ไปช่วยงานแต่งสิริช่วยได้ตั้ง3 คนเลย <laughs> จริงๆมีน้องประมาณ10 กว่าคนนะตอนนี้ก็ไปขายบัวลอยอยู่ที่อารีเดี๋ยววันนี้ไปดูบัวลอยต่อด้วยว่าบัวลอยเป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นยังไงขายดีหรือเปล่า
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของการที่เราเริ่มขายบัวลอยโมจิของร้าน Bearhug นะครับเพื่อช่วยร้านตักสินนะครับผมอันนี้คือพนักงานเขียนเองเลยเหรอ
แม่นจ้า
โอ้โห <laughs> ลายมือโคตรสวยแล้วเมนูนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงครับ
ก็มาจากสาขาสะพานตากสินเกิดเหตุเพลิงไหม้อะค่ะแล้วทีนี้มันเกิดการเสียหายค่อนข้างเยอะก็เลยต้องพยายามหารายได้ให้มากขึ้นเพื่อไปซ่อมสาขาสะพานตากสิน
พนักงานก็มาช่วยกันขายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็ขยายกะแล้วก็เวลาเปิดร้านเพิ่มขึ้นค่ะก็เป็นถึง5 ทุ่มทดลองขายก่อนแล้วก็จะมีเมนูที่เป็นบัวลอยเผือก homemade เพิ่มขึ้นมาค่ะ
พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อพีครับผม
คือทำงานอยู่แถวนี้เหรอครับพี่
อ๋อบ้านผมอยู่ตรงในซอยเนี่ยแหละครับ
อ๋อเอาพี่สั่งบัวลอยอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ผมชอบกินบัวลอยอยู่แล้วครับเห็นว่ามีบัวลอยมาขายก็เลยลองชิมดูว่าเป็นยังไง
โอ้โหนี่คือเห็นป้ายหน้าร้านอันนี้แล้วเดินเข้ามาเลยครับ
ใช่ครับ อร่อยดีครับหนึบๆดีครับ เครื่องเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่โอ้คนแรกเลย เป็นยังไงครับพี่
ยังคงความหนึบไว้เหมือนเดิมวุ้นมะพร้าวอร่อย
อ๋ออ้าวแล้วไข่มุกอะเขาชื่อบัวลอยโมจิวันนี้คนดูแบร์ฮักมองแล้วเนี่ยอันนี้ใครอันนี้ใครด้านหลังอะ
อันนี้ชื่อบอลนะฮะเราจะพาเขามาเป็นพิธีกรคนใหม่ของ Eat Guide
โอ้ นี่คือพามาชิมบัวลอยโมจิด้วยใช่ไหม
บัวลอย
เฮ้ยยกซดเลยเหรอย
กซดเลย
อันนี้ใช้เวลา renovate กี่เดือน
เขาบอกว่า 30 วันแล้วก็ต้องออกไปทั้งหมดก่อนล่วงหน้าเพราะว่าถ้าเรารอประกันนะตอนนี้ก็คืออยู่ใน process ส่งเอกสารนะแกและทีนี้ประกันมันมีแบบเหมือนเขาก็มีอีก 2-3 ประกันใช่ปะและ 2-3 ประกันเนี่ยเขาต้องไปคุยกันเจรจาว่าใครจะรับผิดชอบส่วนไหนใครจะรับผิดชอบอุปกรณ์ใครจะรับผิดชอบส่วนที่ไม่ใครจะรับผิดชอบส่วนไหนแล้วกว่าจะตกลงกันนะแกคิดดูดิ
แล้วทำไมพี่ชายไม่ทำบริษัทเดียว
เหมือนจากทำบริษัทเดียวแต่ว่าเหมือนเขาจะไป co กันเองเหมือนเขาจะมีการทำเป็น partner กันอะ พี่คะใช้เวลาก่อสร้างประมาณกี่วันคะ
ประมาณ 30 วันครับ
ลูกค้าจะได้กลับมากินเมื่อไหร่คะ
กำหนดก็คือส่งงานวันที่ 9
คือวันนี้เป็นวันแรกใช่ไหมพี่
วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มต้นงาน
ที่เขาถ่ายไว้เพื่ออะไรรู้ไหมครับ
ให้เป็นหลักฐาน
พี่คะจะมีข่าวดีที่อาจจะเร็วกว่า 30 วันไหมคะ
ตอนนี้พี่กังวลก็คือผนังเนี่ยมันจะล้างยากเพราะว่าผนังอื่นมันล้างปุ๊บแล้วมันเอาสีกิ้งได้เลยแต่ผนังเนี้ยมันเป็นผนังอิฐมันต้องล้างก่อนแล้วมันสูง
ขึ้นไปข้างบนเลย
โอ้มันสูงมากแล้วพี่จะทำความสะอาดยังไงคะ
อย่าถ่ายพี่มากพี่เขิน
พี่ครับผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ ไอ้นี่มันเคยเป็นอะไรมาก่อนนะพี่
อ๋อเป็นกล้องวงจรปิดครับ
ฮะอันนี้กล้องวงจรปิดเหรอ มันไม่เหมือนกล้องวงจรปิดเลยมันเหมือนแบบหินงอกหินย้อย
สิ่งเดียวที่ยังเหลือแล้วก็สวยงามก็คือต้นไม้ที่น้องๆปลูกเลยครับก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรนะแล้วเรามี vision ให้น้องเนี่ยเอาต้นไม้มาขอไม้เลื้อยๆเกาะๆให้มันโยงๆเนี่ยต่อให้เราไม่เหลืออะไรเราก็ยังต้องหาเรื่องให้เราเหลืออะไรบ้างแหละ
พี่ดูพูดแล้วเศร้าๆไงไม่รู้
30 วันนะพี่นะ
30 วันครับไม่มันพี่กังวลอย่างหนึ่งคือเรื่องสีเพราะว่ามันมีบ้านใกล้เรือนเคียงเยอะเวลาเราพ่นสีนะมันจะเหม็นแล้วมันจะฟุ้ง 70% ของตัว
ก็สำหรับคนดู Bearhug นะครับที่ให้กำลังใจเนี่ยผมขอบคุณมากมีคนแนะนำเรื่องอัคคีภัยการซ่อมการทาสีการอะไรมีมาหมดทุกอย่างยกเว้นมีอย่างเดียว
อะไรฮะ
เจ้าที่ ใครเห็นในคลิปนะฮะอยู่ตรงไหนมีอยู่ครั้งหนึ่งถ่ายรูปไปส่งในกลุ่มแล้วมีคนวงมาให้ดูด้วย
เห็นคนแล้วมีคนอยู่ตรงนั้น
เห็นหน้าผู้ชายอยู่ตรงนี้บางคนเดินผ่านข้างหน้าบอกเฮ้ยเรามีคนแก่เดินอยู่ชั้น2คนดูคนไหนเป็นซินทรงซินแสนะครับก็แนะนำเราได้ว่าต้องทำอะไรยังไง
ไปเดี๋ยวไปขายบัวลอยต่อน้อง
เดี๋ยวไปดูชะตากรรม
เดี๋ยวไปดูน้องคนนี้ขายบัวลอยนะคะจุดจบของร้านไฟไหม้ไปขายบัวลอยต่อ
อร่อยโอ้ขนาดนั้นเลยโอเคขอบคุณมาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bearhug นะครับกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะตรงนี้
อ๋อนักเรียนตรงนี้เนาะ
ไม่ใช่
เห็นป้ายนั้นไหมฮะ
เมื่อกี้ผมก็เดินไปเช็คมาแล้วผมนึกว่าแบบน้องๆเขาชุมนุมกันแต่ไม่ใช่เป็นกลุ่มแท็กซี่เขาชุมนุมน่าจะเป็นการชุมนุมเพื่อมาชิมชานมแถวๆนี้ร้านที่โลโก้เป็นรูปหมีไม่ขายของไม่ขายของ
ครับ อ๋อ ไม่ขายของเฮ้ยย่านนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ล็อกเท่านี้ดูจากด้วยสายตาประมาณ 30-40 ตารางเมตรให้ทายล็อกเท่าไหร่
อ่า ทัก 3-4 หมื่น
ย่านอารีเป็นย่านที่มหัศจรรย์มากคุณเห็นร้านเสื้อผ้าแบบนี้ไหมฮะตอนที่ผมเปิดร้านใหม่ๆนะช่วง
ครับ
7 โมงเช้ามีลูกค้า Bearhouse เล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะขายอุปกรณ์กีฬาเปิดตั้งแต่ตี 4ปิดประมาณ
ฮะ
7 โมงเช้าแล้วขายหมดด้วย
เฮ้ย
งงไหม
งง
งงพี่ยอดวันหนึ่งพี่ได้เท่าไหร่วะเขาบอกว่ามากสุดประมาณ 200,000 ต่อวัน
200,000ต่อวัน
คิดดูว่าตรงนั้นน่ะที่ราคาเท่านั้นใช่ป่ะแล้วร้านเหล่านี้อยู่ได้ยังไงงงไหม
งง
งงร้านเสื้อผ้าอยู่มานานมาก 10-20 ปีนะเจ้าของที่บอกขายเสื้อหรูๆแพงๆถามว่าอยู่ได้ไง20 ปีงงไหม
งง
งงปกติแล้ว
ต้องมีหน้าร้าน
แคบๆอย่างนี้มันควรจะเป็นบ้านผีสิงใช่ไหมแต่ข้างบนมีร้านของเชฟปอนอันนี้เป็น master chef เลยลูกค้าเต็มตลอดเวลาอยู่ในบันไดทางแคบๆหลืบๆแค่นี้งงไหมงง
งง
งงจริงๆคือย่านนี้แม่งโคตรงงเฮ้ยผมเคยเล่าไปในคลิปใช่ไหมครับว่า
ครับ
ธุรกิจเนี่ยจะรอดไม่รอดเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า cash flow ต่อให้เราเป็นเศรษฐียังไงเราต้องมีเงินติดกระเป๋าตังค์ไว้กินข้าวให้เมียเก็บให้พ่อแม่เก็บเป็นล้านแต่ถ้าเราไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทอันนี้เรียกว่า
อ่า
cash flow ไม่มีเพราะฉะนั้น cash flow เนี่ยจำเป็นมากวิธีที่เราจะทำให้เรามี cash flow ในกรณีที่ขาด cash flow นะครับก็คือ นี่ครับ
อะไร ไม่ใช่แป๊บนึง เมื่อกี้มีน้องแฟนคลับบอกว่ากินบัวลอย ก็เลยมีมาแบ่งกัน4 คนแล้วบอกว่าอร่อยไปสัมภาษณ์ดิ
เดี๋ยวนะกินบัวลอยถ้วยหนึ่งแบ่งกัน4
กล้าไปสัมภาษณ์ดิคน
คน มากันกี่คนฮะมากันกี่คน สั่งกี่ถ้วยฮะสั่งกี่ถ้วย
เลี้ยงหนูไหมล่ะคะ
นี่เพื่อนพี่แพนเพื่อน
ขอไปหาคนด้วย
อ๋อแต่นี่คือมาด้วยกันหมด
ใช่
แต่แยกกันนั่ง
แยกกันนั่ง
กลัวโควิด
เดี๋ยวนะนั่งเป็นคู่เป็นคู่ไอ้นี่นั่งคนเดียว โอ้โห อะไรอ่ะ
ครับผมก็จะมาสรุปโครงการนะครับที่เราได้
ครับผม
ทำไปเพื่อซ่อมสาขานะฮะสิ่งแรกที่เราทำนะครับเราแก้วิกฤตโดยการที่ขยายเวลาเปิดร้านปกติสาขานี้เขาจะปิด2
ทำ
ทุ่มใช่ไหมเราก็ขยายเปิดมาเป็น5
อ่า
ทุ่มเพื่อรองรับลูกค้าตอนดึกสิ่งที่น้องหน้าร้านเจอ
ครับ ครับ
คือลูกค้าที่ขาดสติในการซื้อแล้วก็ซื้อเยอะขึ้นอันนี้
คนหิวยามดึกอะพี่ไม่เข้าใจเหรอ
คนเมา
คนเมา
กำลังแบบ เดินเข้ามาซื้อมีอะไรบ้างเอามาให้หมด ก็เราก็ได้ทำบัวลอยมาขายเพิ่มนะครับเพราะว่าทรัพยากรที่เรามีคือเราทำไข่มุกเองใช่ไหมเครื่องทำไข่มุกก็มีอยู่แล้วเราก็เลยเอาเครื่องทำไข่มุกมาทำบัวลอย
อ๋อเพราะว่าลักษณะแป้งไข่มุกกับแป้งบัวลอยคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเราจะทำอะไรเงี้ยเราต้องดูก่อนว่าทรัพยากรที่เรามีอะไรบ้างแล้วเราค่อยต่อยอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไอเดียบรรเจิดของท่าน CEO นะครับ
ครับผม
เราก็จะทำเอกสารเพื่อไปหยอดใส่ตู้จดหมายเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม
อ่า อ่า โอเค
ได้ครับนี่คือเป็น voucher นี่หลายธุรกิจเขาทำกันนะสมมุติว่าจ่าย900 บาทแต่จะได้
คร
cash ประมาณ 1,000 บาทเอาไว้ให้ใช้ ฉีกมา1ใบก็เอามาใช้หน้าร้านได้1ใบ ใครจะกล้าฉีกถาม
มันดูน่าเก็บสะสมมากเลย
เออนั่นน่ะดิแล้วผมยังไม่กล้าฉีกเลยเนี่ยก็คือพับเก็บใส่กระเป๋าตังค์ไว้
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นอันนี้คืออยู่ที่ร้านตักสินป่ะ
ใช่ฮะ
ใช่คือปกติอะใกล้ๆสิ้นปีใหม่ก็ต้องเอาของขวัญไปจับฉลากกันก็ถ้าเกิดโรงเรียนหรือว่าบริษัทไหนมีการจับฉลากก็อย่าลืมนะคะมีคูปอง voucher ของ Bearhug ด้วยนะคะ
นี่แต่สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ Bearhug ทำเป็นคนแรกนะบริษัทใหญ่ๆเขาก็ทำกันสังเกตถ้าเกิดตามออนไลน์จะมีสิ่งที่เรียกว่า e-voucher ก็คือการที่นำ cash มาก่อนแล้วค่อยไป redeem เอาเงินทีหลังก็คือเหมือนเอาเงินมาใส่กระเป๋าก่อนเพื่อให้เรามีตังค์จ่ายพนักงานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสาขาอารีเนี่ยสร้างเสร็จไปประมาณ 80% นะเหลืออีก 20% ที่ต้องสร้างจะต้องมีแผ่นกั้นระหว่างพนักงานกับลูกค้าด้วยตรงนี้ต้องมีการ decorate
จะบอกให้ค่า decorate เนี่ยผู้รับเหมาอ่ะเสนอราคามา บาท
ไม่โกรธแค้นอะไรเขาว่า
ไม่อยู่ใกล้เนี่ย
อย่าพึ่งใจเย็นๆแต่นี่จริงๆตรงนี้ผมวางโครงการแบบทำเป็นน้ำพุกับเป็นต้นไม้อันนี้พับโครงการไปก่อนนะ
ทำไมฮะ
ไม่มีตังค์
ทำไมต้องมีน้ำพุหน้าร้านอ่ะ
เอ้าคุณไม่เคยรู้เหรอ
ฮวงจุ้ย
ศาสตร์ฮวงจุ้ยซ้ายสงบนิ่งขวาเคลื่อนไหว
อ๋อ
เป็นน้ำทำให้คนรู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึกเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนแรกจะทำเป็นน้ำตก
แต่ทำเป็นน้ำตกไนแองการ่าแล้วนี่เลยนี่หน้าร้านได้แค่นี้ นี่หน้าร้านทำน้ำตกมาแล้ว แต่ทำหยดเดียวก่อนเป็นแบบน้ำตกแบบประหยัดงบ คือจริงๆอะผมอยากเข้าไปดูตอนน้องเขาทำนะครับ
ครับ
อยากจะโชว์ให้ดูว่าน้องเขาทำยังไงแต่ว่าคนมันแน่นร้านแล้วเดี๋ยวค่อยยืม footage มาจากช่องอีไกด์แล้วกันครับ
ครับผม
อันนี้ QC ตลอดเวลาเข้าสาขาไหนก็มาเลยจัดไป10 แก้วเขาเป็นน้องวีหยิบชานมให้ได้ไหมครับพอดีมี FC หลายคนต้องการน้องวีฮะ
เป็นชานมขวดเหรอคะ
ทำไมเขินกล้องเหรอ
วันนี้ไม่สวยค่ะ
วันนี้ไม่สวยหลบก่อน
แล้ววันไหนเราจะสวย
นั่นสิมีเงินแบบให้พนักงานศัลยกรรมไหมคะ
เราทำ MV ใช่ไหม
ครับผม
ทำ MV แล้วน้องวีเขาก็อยู่ในกล้องแล้วก็มี FC มากมายที่แบบชื่นชอบน้องวีนะคนตัดต่อก็ชอบ
เจมส์เอาให้พี่หน่อยดิ
หยิบของให้หน่อยดิเร็วๆ
นี่ทิ้งให้ได้ไหม
ฮะ
นี่ทิ้งให้ได้ไหม
อะไรเราหยิบของเฉยๆมันอะไรตัว ทำไมเราตัวแข็งยังอ่ะทำไมเราตัวแข็งยังอ่ะ
ตัวหกก็หก
โกหกอะไรเอาไปคืนเขาด้วยคืนดีๆ วายขอบคุณหน่อยวายขอบคุณ เด็กใหม่เด็กใหม่เขินสาวสวย
ภาพเหมือนใน MV ความสุข
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยตัวสั่นนี้
โอ้ยลวงกัดตรงกลางทำไมวะ
นิสัยชอบกัดตรงกลาง
โอ้โห ขอมั่งดิ ขอมั่งดิ
เหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
นี่จะปิดคลิปนานแล้วนะ
สมมติดอกเบี้ยแสดงว่าเราจ่ายเงินดอกเบี้ยต้นเท่าไหร่
ครับ
แฟนคลับ Bearhug นะครับ ถ้าเกิดว่ามาเจอซานแล้วสงสัยเรื่องของบัญชีดอกเบี้ย การเงินภาษี คนนี้คือเทพมาก ตอนลงคลิปร้านไฟไหม้อะมีคนทักมาเยอะแยะมากเลยนะ
ครับ
เรื่องประกันอัคคีภัยเรื่องอะไรถามความรู้ซานเยอะเหมือนมันกระเพื่อมทั้งวงการ
ครับ
แม้แต่ยูทูบเบอร์ต่างๆก็ถามมา เพราะว่าเขาลงทุนสตูเยอะเขาต้องวางระบบป้องกันอัคคีภัยใช่ป่ะ จะต้องมีคลิปหนึ่ง
อืม
ถ้าซานพูดเรื่องภาษีนะ ผมว่ากระเพื่อมกว่านี้กระเพื่อมแบบ
ครับ
ขนลุกเลย
<laughs> คือที่จริงอะไฟไหม้มันก็มีเหตุเกิดหลายครั้งแหละแต่เราเป็นสื่อไงแล้วเราพอโดนปุ๊บเราก็เลยมีแรงในการพูดออกไป
พูด ใช่แล้วผมว่ามันดีเพราะว่ามันก็แบบเป็นบทเรียนให้คนอื่นไม่พลาดเหมือนพวกเราแต่จริงๆอ่ะที่แซวพี่พีทอีทแหลกอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราใช้สำนักงานบัญชีเดียวกัน
ครับ อ่า
เราเลยรู้กันไงเราเลยแซวกันได้พวกผมเจ็บเรื่องภาษีมา
ครับ
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆเดี๋ยวจะพูดไม่ใช่เจ็บธรรมดา
อ่า
เจ็บพี่
นอกจากที่จะขายบัวลอยรอบพิเศษนะคะ เพื่อให้น้องๆสะพานตากสินได้มีงานทำนะคะ
ครับผม
เราก็ขายคูปอง voucher เพื่อที่จะเอาเงินสดมาซ่อมร้านนะคะ ที่สะพานตากสินก็เก็บใส่
ทำไมมันขาดอย่างนั้นนะ
กระเป๋าตังค์ง่ายๆไงพกแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
อ๋อ
ทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะคะลายน่ารักมาก เราก็ยังออกขนมใหม่อีกนะคะ เป็นขนมปังโกะเพราะว่ามันมี
นี่
pain point เว้ยพวกเหมือนฝันหรือโมจิโรทั้งหลายใช่มันต้องส่งเย็น แล้วเวลาส่งเย็นอ่ะแฟนคลับ Bearhug ที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะค่าส่งจะแพงมาก บางคนติดกับค่าส่งแบบมันพอๆกับค่าขนมที่เขาอยากกินแหละก็เลยทำขนมแห้งออกมาสามารถส่งผ่านพวกเคอรี่ไปรษณีย์ไทยได้ค่าส่งก็แบบน่ารักน่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะคะ มันเกิดจากว่าพอดู Netflix อะพวกเราก็ต้องกินอะไรบางอย่างใช่ปะซึ่งขนมนี่แหละเป็นขนมที่โคตรตอบโจทย์เวลาที่ดู Netflix เว้ย
อ๋อเราเหมือนป๊อปคอร์นอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่อารมณ์เหมือนป๊อปคอร์นนะคะ เราซื้อยีสต์มาทำขนมปังเองด้วยนะ ใช้เมล็ดเจียทำใหม่สดทุกอย่างเลย
เฮ้ยมีมะม่วงหิมพานต์ด้วยเหรอ
ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้ก็คือมาจากเมืองไอ้ไข่นะ คือเราชอบมะม่วงเผายี่ห้อหนึ่งมากที่นครศรีเราก็เลยแบบเอามาเป็นส่วนประกอบในนี้ด้วยนะคะไอ้นี้ดำๆทุกคนไม่ใช่เชื้อราแต่อย่างใดนะคะ เป็นเมล็ดเจียนะคะ สามารถมาชิมฟรีได้นะคะ ไม่รู้จะเปิดให้ชิมจนถึงเมื่อไหร่ มี5รสชาตินะคะ ไก่หยองกับคาราเมลเราชอบมากๆเลย
พี่แก๊ปเราพูดถึงเราว่าไงบ้างไหม
เอานี่ไงนี่ไงไปเตะบอลกับพี่แก๊ป
มึงไปเตะบอลกับพี่แก๊ป
<laughs> กูต้องสนิทขนาดไหนวะ
เพราะตักสินเด่นในเรื่องของ Delivery อ่ะแล้วพี่แก๊ปมาบ่อย พอมาบ่อยก็พูดคุยกัน แล้วพอพูดคุยกันก็เลยได้พี่แก๊ปมาเป็นเพื่อน
แล้วน้องน้องหน้าร้านที่มีแฟนเป็นแก๊ปกับโกเจกนี่จริงไหมครับ
มีจริง
ก็ว่าทำไมร้านเรารอนานแต่แก๊ปไม่ค่อยบ่น
เออ
นี่บัวลอยโมจิเผือกหอมนะคะใส่เผือกสดแท้ๆเลย เฮ้ยแปะก๊วยอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ทุกคนอย่าลืมมาลองกินนะ เพราะว่าจะขายถึงวันไหนก็ยังไม่รู้เลย วันที่เปิดร้านสะพานตากสินแล้วก็อาจจะไม่ได้ขายแล้ว มาลองชิมได้นะคะบัวลอยโมจิของแท้ต้องมีป้ายนี้อยู่หน้าสาขานะคะ
ครับ
ป้ายนี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจากงบไม่พอ
ขายที่สาขาอารีเท่านั้น แล้วส่วนใครที่อยู่ไกลก็สามารถ Delivery ผ่าน Grab ได้ Grab สาขาอารีเท่านั้นนะคะ สามารถสั่งบัวลอยโมจิเผือกหอมได้ค่ะพวกเราขอจบซีรีส์คลิปไฟไหม้สะพานตากสินเพียงเท่านี้นะคะ
นี่ทำเป็นซีรีส์เลยเหรอ
ไฟไหม้ the series แต่ก็ไม่มีต่อละ
ไฟไหม้ the series
อย่าได้มีต่อเลยอ๋อแต่มีอีกทีนึงก็คือเราบอกคนดูแล้วว่า
โจรขึ้นโจรขึ้น the series
ไม่เฮ้ยมีเอาไปดูใน IG เรา ตอนนี้ยังจับขโมยไม่ได้เลยเป็นขโมยมืออาชีพเขาขโมยแถวย่านราชเทวีกับสยามเว้ย
เออ โอ้โห
พอเราลงหน้าคนร้ายไปใช่ปะมีคนทักมาว่าพี่โดนเหมือนกันอยู่ราชเทวีคนนี้เป็นโจรมืออาชีพตอนนี้ก็คือตำรวจยังหาข้อมูลไม่ได้และโจรก็ยังไม่ปรากฏตัวนะคะทุกคนขอบคุณนะคะสามารถมาลองได้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อยากจะเจอเธอทุกวันเพราะคิดถึงเธอทุกวันอยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น ช่วงเวลาที่แสนดีช่วงนาทีที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอรู้ไหมฉันมีความสุข